เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง
ร้านเกมจาก คราวที่แล้วกันดีกว่านะครับผมวันนี้เราจะมาขยายกิจการของเราให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็คิดว่าจะขยายคอมให้มากขึ้นจะเปิดร้านให้แบบ ให้เยอะขึ้นด้วยนะครับผมคราวที่แล้วเราค้างเอาไว้ที่คอมของเราสองเครื่องถูกไหมง่วงนอนขอนอนก่อนเดี๋ยวมาดูไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกถ้านอนก่อนก็คงไม่ได้ดูแล้วแหละ อุ้ยโอ้โห warp เกินเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงกดก่อน เฮ้ยลิฟต์อะ เราต้องลงลิฟต์เพื่อไปทำงานร้านของเรานะเว้ยเราต้องลงลิฟต์ก่อนเว้ย วันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราจะหาซื้อกระโปรงกระเป๋าด้วยเพราะว่าเรานั้นแบบ ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลยอะกระเป๋าเราแบบไม่ค่อยมีนะ แล้วแม่งเก็บของยากลำบากมากบางทีเราอยากจะเก็บมงเก็บไม้อย่างเงี้ยมันเก็บไม่ได้เว้ยแม่งเก็บไม้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อกระเป๋ากันแต่ว่าเราต้องเก็บเงินก่อนนะขอดูเงินตัวเองก่อน เงินตอนนี้มีอยู่ร้อยสิบสามบาทโอ้ my god แต่ต้องมาสุ่ม skin เพื่อเรียกเงินสักนิดสักหน่อย นี่ไงน้องโอเกมเมอร์ <laughs> วันนี้แหละ เราจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น นี่ครับอย่างอื่นนะครับอย่างตอนที่เราเข้าร้านอะความ clean นี่คือเต็มความ clean นี่คือเต็มขอดูกลิ่นก่อนกลิ่นนี่คือเต็มโอเคเราจะต้องเปิดร้านครับวันนี้ วันนี้เราจะต้องเปิดร้านครับแต่ว่าเราต้องพกไม้ไว้ก่อนพวกนรกมันชอบมาขโมยของเนี่ยแผ่นรองเมาส์สุดอึกอึมของเรานั้นหายไปหนึ่งอันเพราะแม่งมีเด็กมาขโมย แม่งเอ้ยเดี๋ยวกูต้องจ้างบริการแล้วนะครับอย่างอื่นเราต้องเปิดคอมก่อนครับ เราต้องเปิดคอมก่อนวันนี้เราจะมา สุ่ม skin ก่อนเลยหนึ่งครั้งเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ผมว่าต้องได้วะมันต้องมาวะเราต้อง เปิดร้านก่อนละกันเราเปิดร้านก่อนละกัน เราเปิดร้านก่อนละกันเราเปิดร้านก่อนเลยแล้วเราก็ไป หืมดวงกูต้องมาแล้วแหละโอ้โห เดี๋ยวครับทุกคนผมแตกครับ ทุกคนผมแตกว่ะ ทุกคนผมแตกว่ะ จากร้อยเหลือห้าสิบเนี่ยเขาเรียกว่าการพนันมันไม่ทำให้ใครรวย แบกเอ้ยเขาหลังก็อย่าไปหาทำนะจำคำผมไว้ อย่าไปหาทำตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วเดี๋ยวรอลูกค้าเข้าร้านนะผมตอนนี้เราเปิดร้านแล้วนะทุกคนที่เห็นนี่คือเปิดร้านแล้วนะ กดบาวให้พี่โอขอบคุณครับคุณหมอผมเปิดร้านแล้วเนี่ยรอลูกค้าเข้าร้านอย่างเดียวเลย คือเราปรับ rate ราคาอ๋อทุกครั้งที่เราเข้าเกมเราต้องมาปรับ rate ราคาด้วยคือลูกค้าครับผมขอแพงๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมต้องการเงินไปขยายกิจการครับคุณลูกค้าผมต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆเนี่ยผมต้องปรับราคาขึ้น ผมไม่มีตังค์แล้วผมเอาตังค์ไปเล่นการพนันเอ้าสวัสดีครับคุณลูกค้าคนแรก ของเรานะครับผมเราก็ต้องรอนะครับเราก็ต้องรอเขานั่งปุ๊บ อุ้ยคุณลูกค้าเล่นอ่าเอ้ย limit คือ unlimit ก็คือแบบเล่นเรื่อยๆอารมณ์แบบว่าเล่นเรื่อยๆ เล่นเรื่อยๆจัดไปครับคุณลูกค้าแต่ว่าเล่นเครื่องถูกอะเครื่องแพงของเราคือ สองจุดสอง นะ ก่อนกูเห็นโจรอยู่หน้าร้านกูเห็นโจรอยู่หน้าร้านกูเห็นโจรอยู่หน้า นี่มึงไม่ต้องขยับนี่มึงไม่ต้องอยู่ ตอนนี้มันมี quest อะไรให้อ่ะ คืออะไรอ่ะไม่ให้กูไปทำอะไรอ่ะ เดอะไว้ ไม่ให้ผมทำอะไรวะคุณหมอโอ้ยขอบคุณครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงด้วยกูเดี๋ยวมานั่งแปลก่อน กูต้องมานั่งแปลก่อนโอ้ยสองชั่วโมงดีๆต้อนรับครับคอมเมนต์คือ เอ่ออ๋อหน้าจอวิดีโอไม่ได้อุ้ยเฮ้ยมันดูอะไรอะคุณหมอ คุณหมอลูกค้าดูหนังโป้ คุณหมอลูกค้าดูหนังโป้โอ้จบแล้วดิ จบแล้วคุณลูกค้าเกินไปบางทีผมลืมสแกนไวรัสว่ะทุกคนผมลืมสแกนไวรัสให้ลูกค้าผมสแกนไวรัสก่อนไวรัสจะมีเป็นพันนะ ไวรัสจะมีเป็นพันนะสภาพเนี้ยหมอลูกค้าดูหนังโป้ทำไงดี ดูด้วยเลยละกันกันนะดูได้ก็ดูด้วยเลยคุณลูกค้าครับ ดูเมาส์ดิครับเบิ่มเบิ่มคือลือไหมครับคุณลูกค้า นี่ครับเมาส์มันคือเบิ่มเบิ่มคือลือหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหมมันเบิ่มเบิ่มคือลือนะครับ โอ้ my god เฮ้ยผมไปซื้ออะไรอ่ะ คุณหมอต้องช่วยผมแปลแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่น้องโอเกมเมอร์ครับคุณหมอโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้ไอ้น้องโอ้ไฟไหม้คุณหมอ ไฟไหม้เฮ้ยโอ้ใจเย็นๆเอาเฮ้ย เฮ้ยไฟไหม้โอ้โหไฟไหม้ร้านกูจบแล้วอุ้ยลูกค้าชิ่งแป๊บนึง ลูกค้าชิ่ง ไอ้ลูกค้ามันชิ่งผม หน้าไม่เปิดเพิ่งตื่นเหรอใช่ครับคุณหมอลูกค้ามันชิงผมแป๊บนึง ชิงกูมึงชิงกู มึงชิงกูมึงชิงกูมาดิ มึงชิงกูมึงชิงกูร้อยยี่สิบสองบาทมึงเป็นลูกค้าที่ไม่ดีมึงชิงกู ก่อนผม ทำความสะอาดแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยวลูกค้าบ่นอีกว่าเฮ้ยร้านสกปรกอีน่าเกลียดอะไรเงี้ยเราต้องทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับทุกคน เราเปิดร้านแล้วเนี่ยเรามีไม้ถูแล้วเราทำความสะอาดแต่แม่งไฟไหม้เมื่อกี้ตกใจเลย แม่งไฟไหม้ร้านกู เราต้องเก็บเงินให้ได้สักพันสองพันก่อนมาผมว่าลูกค้าเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ มึงต้องโดนเออนี่มึงเดินอย่างนี้มันใช่เออมันใช่เออมันใช่เออมึงอ่ะโอ้ยนี่ก็หนีอีกแม่งหนีสองคนเลยเอ้า มาดิมาดิ โอ้โหลูกค้าหนีกูจะตายคุณหมอลูกค้าหนีผมสองคนเลยคุณหมอ เออกูได้คืนละคนนึงละเดี๋ยวก่อน โอ้ยผมขอโทษครับตำรวจผมขอโทษครับ ขอโทษครับ ตำรวจผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวก่อนครับ ตำรวจจะค้นก็ได้ครับแต่ว่าผมขอให้ลูกค้าแป๊บนึงครับเห็นป่ะผมไม่มีโถเอ้ยลูกค้าแม่งหนีไปได้คนนึงคุณหมอมันหนีผมไปคนนึง โหไม่ทันแล้วแหละสภาพ แม่งให้กูสองคนเลย โอ้โหไม้ก็พังแล้วผมต้องปิดร้านไปซื้อไม้แล้วเนี่ย ผมต้องปิดร้านไปซื้อไม้แล้วเนี่ยโอ้โหจบแล้ว จบแล้วแม่งเอ้ยมันหนีกูมันชิงโอ้โหขาดทุนเลยกูเอ้ยค่าไฟก็แพงลูกค้าก็ชิงโอ้โหขาดทุนเกินน้อง ซื้อปืนไม่มีอะดิปืนนะคุณหมอถ้ามีอะผมซื้อไปแล้วนี่แผ่นรองเมาส์โอ้โห แค่เห็นแผ่นรองเมาส์แล้วมันก็กระชุ่มกระชวย วางไว้บนนี้ก่อนแล้วกันเราจะได้เห็น เราได้เปิดร้านได้อย่างง่ายๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ขอดูก่อนตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ เที่ยงคืนแล้วต่อไปเราต้องปิดร้านแล้วเนี่ยเราปิดร้านแล้วเรามีเงินแล้วเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์ที่เราขาดก่อน เราขาดอุปกรณ์เยอะอยู่นะทุกคน เราซื้อเกมให้ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ที่เราขาด นะครับคอมเมนต์อย่าเพิ่งไปดูมันยิ่งดูยิ่งมีผลลบ ลุงมันให้ทำอะไรอ่ะเมเมลุงมันให้พี่ทำอะไรวะคนที่สองอะพี่จำไม่ได้นะเว้ยพี่ up skill ก่อน Physical Body Cafe อัพไปเลยละกันอัพให้มันหมด นี่แต้มเราเยอะที่บล็อกก่อนอุ้ยเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน อันนี้ก็ยังอัพไม่ได้โอ้โหคะแนนรออัพทีเดียว ค่อยอัพค่อยอัพยังไม่ได้ไปซื้อไม้เลย
What? What the fuck?
ยังไม่ได้ไปซื้อ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องกูไม่มีบ้าน มันระเบิดร้านกู มันระเบิดร้านกูโอ้ my god โอ้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยนรก กำจัดชัย ที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวโอเคจัดไป โอเคเออมันระเบิดร้านกูมันระเบิดร้านกู เออกูต้องจัดใหม่อีกแล้ว กูต้องจัดร้านใหม่อีกแล้วระเบิดร้านกูเละเลย แบกเอ้ย ทำร้ายกูเกิน แม่งเอ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันทำร้ายกูกูไม่ไหวแล้วกูตายอีกแล้ว ก่อนซื้อก่อนผมขอหน่อยหนึ่งไม้ ผมไม่ไหวแล้ว ไหนไอ้ผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีขาว <laughs> ไปตีเขาโดนเขาสวนน็อก พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาสวน แต่พี่พยายามแล้ว ไอ้นี่โจรไอ้นี่โจร ไปหาก่อนไอ้นี่ปะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่คนไหนอีก ไหนผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีขาวคนไหนอีก ไหนว่ามันจะมีนักกล้ามกล้ามสีขาวอยู่นะเว้ยแต่มันโดนระเบิดไปตอนนั้นน่ะมันเล่นร้านแล้วอยู่เว้ยแล้วมันโดนระเบิดตูม แตก เมตอนนี้คือ พี่ต้องจัดลงจัดร้านอีกอะ ต้องจ้างบริการอุ้ยเอาเอาตีผิดคนขอโทษครับ หาเรื่องเขาไปทั่วหาเรื่องเขาไปทั่วกูเนี่ย ผมขอโทษได้ไหมผมขอโทษได้ไหม นี่ไงเสื้อกล้ามสีขาวเราต้องตีจากข้างหลังเว้ย นี่ นี่มาดิมาดิมาดิอุ้ยเอาเอาเอา โอ้ยเอาเอาหลุมกูอย่าหลุมดิอย่าหลุมดิพี่ พี่อย่าเพิ่งหลุมดิพี่ พี่หลุมไปอุ้ยแม่งหลบกูด้วย พี่อย่าเพิ่งหลุมผมพี่โอ้โหโอ้โห งานเข้าแล้วงานเข้ากูแล้วโอ้โหจบแล้วจบแล้วครับดีครับปั๊บเฮียมันหลุมกูมันหลุมกูมันหลุมกู เกิดเป็นวัวต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้อ้าวไม้หัก อุ้ยเอาผมจะผมจับไปแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมดใจเย็นมา มาดิมาดิเกิดเป็นคนต้องชนเกิดเกิดเป็นคนต้องสู้ไอ้เหี้ยหลบมันหลบมามึงมาดิ เอ้ยหลบไปไป มาดิมาดิมามา มามาดิวะมาดิวะมึงก็กูว่าต่างกันแค่เสื้อผ้าเว้ย เฮ้ยเหนื่อยเลยแม่งไม้ก็หักตังก็ไม่มีจบแล้วนี่ เอาขอบคุณครับนี่ต้อนรับกลับมาใหม่นะครับโดนปะ นี่โดนปะ เออผ่านไปทางโน้นถึงไหม อ่านิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไปอ้าวชิงไอ้นี่ชิงไอ้นี่แม่งวิ่งแล้วไอ้นี่มันวิ่งแล้วทุกคนมันวิ่งแล้ว ไอ้เด็กเป็ดไอ้เด็กเป็ดโอ๊ยตีไม่โดน นี่มึงชิงกู มึงชิงกูมึงชิงกู มึงชิงกูร้อยสี่สิบสามบาทชิงกู อย่าหาชิงอย่าหาชิงเฮ้ยอย่าหาชิง เฮ้ยเอาเฮ้ยกูเพิ่งเปิดพัดลมเอาจิไอ้หาจิกไส้เอ้ยโอ้โห ไฟไหม้กูอีกแล้วโอ้โห แล้วใครเขาจะเข้าร้านแล้วแบบเนี้ย โอเคเอาร้องไห้มามึงแฟนทิ้งมาเนี่ยครับทำกูแฟนทิ้งมาเนี่ย ทำแฟนทิ้งมาเนี่ย โอ้โหหนึ่งชั่วโมงนะจะคุยกับแฟนไม่เป็นไรเราจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกค้า เราจะเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ใหม่เราจะเพิ่มคอมเราจะทำหลายอย่าง เราจะต้องเก็บเงินก่อนมันมี quest อีกปะเมย์มันมี quest อีกปะทุกคนมันมันมี quest ให้ผมทำอีกปะ แบบอนาคตอะอยากจ้างคนทำความสะอาดมากแต่แบบขี้เกียจทำเองแต่ว่าเราต้องรอขยายลงขยายร้านก่อนอะตอนนี้คือแบบ กระป๋องมากเดี๋ยวดูตู้เกมก่อน ดูตู้เกมอุ้ยเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วคอมเมนต์เริ่มดีแล้ว ไหนขอดูราคาตู้เกมหน่อยสิเรามีอยู่หกร้อย เราต้องลงทุนเอ้ยระเบิดอีกแล้วอ่ะ กูเบิร์ดคำซีเบ้าอ่ะ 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 แม่งเอ้ยกูเห็นอะไรแวบๆมันระเบิดร้านกูอีกแล้ว แม่งเอ้ย เฮ้ยกูจะล่อง ทำร้ายกูเกินบางทีอ่ะโอ้โห แม่งระเบิดร้านกูอีกแล้วอ่ะ โอ้ ต้องจัดร้านใหม่อีกแล้วโอ้โหจะซื้อตู้เกมซะหน่อยผมว่าเวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะ เราต้องแบบดูดีๆก่อนวะแม่งมาระเบิดร้านกูบ่อยเกิน โอ้โหร้านกูเพิ่งเปิดเนี่ยไอ้พวกได้ได้ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจ้างบริการแน่นอนผมสัญญาผมจะจ้างบริการแน่นอนแน่ ชั้นสองมันมีอะไรชั้นสองมันมีอะไรในเกาะสมุยมันมีอะไร โอ้ โอ้ my god เออเอาไม่ได้หรอเฮ้ย แม่งมีคู่แข่งอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวไอ้น้องเดี๋ยวเรามาวัดกันว่าร้านใครจะดีกว่ากันเดี๋ยวเจอกูมึงเจอกู แม่งแค่ แค่นว่ะแค่นว่ะ เจอกูไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเบ้ามึงเจอกู มึงเจอกู เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลาก่อน ตอนนี้ต้องใช้เวลาในการขยับขยายกิจการก่อน ขอเวลาก่อนขอเวลาก่อนไอ้น้อง แค่นเลยแค่นเลย ขอยืนดูหน่อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานจุ๊บจื้อ อิจฉาตาร้อนเนี่ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม มึงด้วยขอทานมีอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ๋อเปสองร้อย ยังไม่มีตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อน นี่ นี่ไงตู้เกมอ้าวร้านเรามีบริการตู้เกมแล้วนะครับทุกคนเราเปิดไฟก่อน เปิดร้านก่อนไม่ต้องวัดครับผมใหญ่กว่าอะไรวะอะไรใหญ่ๆวะ อะไรใหญ่ๆแล้วเล็กเท่าหนอนมาบอกใหญ่เฮ้ยน้อง เล็กเท่าหนอนมาบอกใหญ่ใหญ่ไรเล็กเท่าหนอน เกินไปเป้า เปิดอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ปึ๊บแล้วเราสแกนไวรัสด้วยเราต้องสแกนทุกวันเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้คือเรามีตู้เกมเรามีตู้ เรามีตู้แล้วเรามีตู้แล้วเราปรับราคาเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวรอลูกค้าเข้าร้านตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้า เรามีเงินสองร้อยเดี๋ยวเราไปเอาไปจ่ายให้ขอทานดีกว่า นะครับตอนนี้ก็รอลูกค้าเข้าร้านครับยินดีต้อนรับครับลูกค้าเดี๋ยวผมนั่งเฝ้าเอามาแล้วราคารายที่หนึ่ง นะครับ นะครับมาแล้วครับสามชั่วโมงสวัสดีครับคุณลูกค้าคนที่สองสวัสดีครับเอาตู้เกมจ่ายเงินเลยโอเคครับคุณลูกค้าเล่นให้สนุกนะครับ ระวังหลอนนะคนมาเล่นตู้ชอบคิดว่า มันบิดตังค์อ๋อโอเคชวน อาร์ วี ไม่เคยเล่นนะพี่ดอพี่โดอะไรเล่น ดี อาร์ วี เล่นบ่อยจะตายไอ้น้อง โอเคครับขอบคุณครับคุณลูกค้าไว้มาเล่นใหม่นะครับจัดการเองเดี๋ยวแม่งมาระเบิดร้านกูเอาตู้เกมนี่ต้อนรับครับลูกค้าผมมีตู้เกมให้บริการลูกค้าสามารถเล่นได้เลยโดยจ่ายเงินจากการหยอดตู้เลยนะครับอ้าวไฟดับ เฮ้ยเอาไฟดับโอ้โหไฟดับเชยโอ้โห จบแล้วอ่ะจบแล้วไอ้ดีบิทไอ้นี่บิทกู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  มาดิมึงบิดกูมึงบิด มึงบิดกู มึงบิดกู มึงมาดิมึงอย่าบิดมึงอย่าบิด ทำอะไรก็ได้อย่าบิดอย่าบิดโอ้โหต้องเปิดคอมใหม่คอมกูก็เปิดช้าด้วยโอ้โหจบแล้ว นะฮะคอมเมนต์โอ้เริ่มดีแล้ว I'm glad to go yes sir โอ้โหไวรัสต่อไวรัสอะไรกูสแกนทุกวันน้องสแกนใหม่ก่อน สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้ากี่ชั่วโมงดีครับสามสิบนาทีมาทำอะไรอ่ะโอ้โหกูว่าแล้วไงเล่นไวๆอย่างนี้อือหือ คือรือแต่ว่าเมาส์เรานั้นก็คือเหมาะสม เหมาะสมซอนซอนบัฟซอนบัฟ ซอนบัฟ ซอนบัฟ คุณลูกค้าครับจ่ายเงินครับสวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงมาดูซอนบัฟเหรอครับ ขอเอาเงินไปให้ขอทานก่อนพอยังวะเงินเรามีภูสองร้อยยังสามร้อยแล้ว เอาเงินให้ขอทานได้แล้วนะเรามันเดินมาก่อนเปย์มันก่อน เรียบร้อยเราเปย์มันสองร้อย มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไร ไม่รู้สองร้อยนี้ได้อะไรแต่ว่าเราเปย์มันไปแล้ว หรือว่าโอเคอยู่ private ไวรัสอีกแล้วไวรัสอะไรกูสแกนให้มึงอยู่นี่ไวรัสนี่กูสแกนนี่ กูสแกนไวรัสนี่เมย์พี่ว่าเราต้องอยู่กับการเสี่ยงดวง อยู่กับการเสี่ยงดวงชีวิตเราอะ สักหน่อยไหมเมย์ สักหน่อย พี่ว่ามันมา อุ้ยร้อยห้าสิบ สวย โอ้โหห้าสิบบาทไม่ใช่ละ ปุ๊บโอ้โหจบจบ ขออีกหนึ่งอัน เพื่อความมั่นคงในอาชีพสองร้อยเก้าสิบเก้าโอเคพอ พอพอ พอเราพอเลยเราพอเลยเราพอเลยเราพอใจกับสิ่งที่เราได้แล้วดีต้อนรับครับคุณลูกค้า แม่งขโมยของกูโอ้โหจบละ แม่งเอ้ยขี้ขโมย เอ้ากูปิดร้านไปแล้วมึงเข้ามาได้ไงอะฮะมึงมาเล่นตู้ตอนกูปิดร้านได้ด้วยอ๋อ พระเจ้ากูถามจริง มึงโหดเกินมึงมาเล่นตู้ตอนกูปิดร้านแล้วมึงโหดเกิน พระเจ้าโอ้ my god ไอ้เหี้ยกูปิดร้านไปแล้วด้วยประเด็นโอ้โคตรเท่เลยวะ โคตรเท่เดี๋ยวกูต้องจัดร้านใหม่ไงประเด็นนะ อย่างเอ้ยวิ่งกลับไปเอาไม้ก่อนโอ้โหจะซึ้ง กูจะซึ้งว่ะ สวัสดีไอ้นรก แม่งเอ้ยอยากจ้างบอดี้กงบอดี้การ์ดเนาะ ได้ก็เดินได้โอเคเดี๋ยวเราสั่งตู้เกมเพิ่มอีกตู้หนึ่งเอาไว้ตรงนี้คู่กันแล้วเราก็จะมีคอมสองเครื่องตู้เกมสองนี่คือการพัฒนา นี่คือการพัฒนาของร้านเราเราไม่ได้อยู่นิ่งๆและเราไม่ได้อยู่กับที่เรามีการพัฒนาให้คุณลูกค้าเห็นนะครับว่าร้านผมนั้นผมไม่ได้อยู่นิ่งๆผมไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมมีการพัฒนาเอาแบบเอาอย่างนี้ไหมสักตู้หนึ่งไหมห้าร้อยว่าเรามีเงินอยู่แค่ห้าร้อยเองเอาซื้อตู้นี้ละกันเรามีเงินห้าร้อยอ่ะ ซื้อตู้นี้ละกันสั่งมาเลยมีเงินห้าร้อย นะครับผมเรามีเงินห้าร้อยแล้วสั่งมาการพัฒนาจะยังแพ้ชั้นสองเมใจเย็น พี่ว่าเราต้องชนะในสักวันเว้ย เรามีเงินอยู่สามสิบสองบาท สักหน่อยไหมล่ะ มันกดทีนึงได้นี่มันกดทีเดียวได้นี่ ใช่ไหมล่ะ นี่กดทีละยี่สิบ เอ้ยมาวะมาวะบวกยี่สิบไปละมาวะมาวะบวกสิบห้ามาวะมาวะมามา ได้กำไรสองเท่าได้อยู่ โอ้โหเรียบร้อยหมดปะเนี่ยกูหมดปะเนี่ย อ่าเรียบร้อยเม การพนันไม่ทำให้ใครรวยบอกตัวเองเสมอแต่ก็เล่นตลอด กูเป็นอะไรอ่ะกูเป็นอะไรกูบอกตัวเองตลอดแต่กูก็เล่นกูทำอะไรลงไปตังค์เหลือเจ็ดบาท พี่บอกแล้วเมการพนันไม่ทำให้ใครรวยอย่าหาทำ มาแล้วตู้เกมกูมาแล้ว ไอ้ซาด เกลือในเกมอีก เว้ยจะหาเงินมาพัฒนาร้าน แม่งเกลืออีกโอ้โห ซึ่งว้านี่ไงเป็นตู้เกมสองตู้เป็นไงทุกคนร้านผมมีการพัฒนานะอาจจะเป็นตู้เกมกากๆนะแต่ว่าร้านผมดูมันมีการพัฒนามากขึ้นนะทุกคน ตอนนี้ก็คือมันดึกแล้วนะตอนนี้ก็คือดึกแล้วเราปิดร้านก่อน เราปิดร้านก่อนเราปิดร้านก่อนเราปิดร้านก่อนแล้วเราไปนอนก่อนแล้วเราก็กลับมาอีกทีนึง มันจะค้นอะไรกูนักหนาแล้วตำรวจ เกลือทุกเกมเออแม่งขอเงินหน่อยก็ไม่ได้อยากได้เงินไปพัฒนาร้านดวงเราแม่งสวยเกินว่ะ พี่คิดว่า ระวังระเบิดนะเออหมูแม่งระเบิดไอตัวระเบิดแม่งทำร้ายกูจ้า ทำร้ายกูจ้า สงสัยเราต้องหาจ้างบอดี้การ์ดก่อนที่จะเปิดร้านเดี๋ยวพี่ลองเปิดดูเว็บสร้างจ้างคนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจ้างบอดี้การ์ดมาเอาไว้ยิงตัวระเบิด